รู้สึกว่า เราเป็นผู้ที่ดีมีความกตัญญูรู้คุณผู้เป็นแม่อยู่ลูกเราต้องเป็นเหมือนเรา ผู้ยากลูกกัน ยากลูกทุกวันนี้นะ แม่ดีพ่อดีลูกเลว หาได้ง่ายมากที่สุด พ่อดีแม่ดีลูกดีโอ้หายากมากงมเข็มในท้อง มหาสมุทรนะ ยาก มันก็มีในสมัยพุทธกาลนะลูกนะ พระเจ้าพิมพิสารเป็นโสดาบัน พระมเหสี ก็เป็นผู้ดีไม่ใช่ว่าเป็นโสดาบัน จะเป็นเฉพาะพิมพิสารนี่แหละนะ ทำนองนี้นะ แต่ว่าก็เป็นผู้ดี แต่ว่าลูกชาย กับเลว พระเจ้าอชาตศัตรู ก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตัวเอง ยึด ราชบัลลังก์ ยึดบ้านยึดเมือง ลูกลองคิดดูนะลูกนะ พ่อดีแม่ดีลูกเลวอ๋อมันก็มีมาสมัยพุทธกาล ไอ้บิณฑิกาเศรษฐีนี่ก็ ใช่ว่าพ่อดี แม่ดีลูกดีมาดีภายหลัง เอาไปวัดไม่ยอมไปแล้วลูกชาย เที่ยวเตะเฮฮาเชเพตลอดตลอด เอาเงินจ้างลูกไปวัดจ้างไปจ้างมาจ้างไปจ้างมาพุทธเจ้ารู้ปณิสัยก็เลยเทศปวดเอา จนมารู้โสดาบันนะ อาจจะว่าดีเริ่มต้นมันก็ไม่ใช่ ลูกของบิณฑิกาเศรษฐี แต่ว่าผู้หญิงนี่ดีทั้งหมดเลยนะ ลูกของบิณฑิกาเศรษฐีนี่ดีทั้งหมดเลย ทั้งลูกสาวทั้งคนน้องคนพี่คนกลางดีหมดนะ แต่ว่าเศรษฐีไม่เข้าใจไง ว่าลูกสาวบรรลุเป็นพระสกิทาคา พระสกทาคา ก่อนที่จะตายนึกว่าลูกสาวเสียสติ เรียกพ่อว่าน้องชาย บิณฑิกาเศรษฐีร้องไห้พ่อพระตาพระเจ้าพระเจ้า ตรัสบอกว่า ลูกสาวของบิณฑิกาเศรษฐีไม่ได้เป็นบ้า แต่ว่าภูมิธรรมของลูกสาวของบิณฑิกาเศรษฐีเป็นพระสกทาคาคือเหนือกว่าบิณฑิกาเศรษฐีซึ่งเป็นโสดาบันย่อมธรรมดาที่ลูกจะเรียกพ่อก่อนที่สิ้นใจว่าน้องชายได้ บิณฑิกาเศรษฐีจึงลงใจ นั่นนึกว่าลูกสาววิปลาสพลาดเกินไปจะเข้าสู่คติที่เลวทรามต่อไป ที่ไหนได้ลูกสาวเป็นพระสกทาคาพ่อเป็นโสดาบันนั่น โสดาสกทาคาอนาคาอรหันต์มันก็ตามลำดับของชั้นของภูมินะลูกนะ แต่มีพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ขอก็ได้ <coughs> ติดขัดที่ไหนก็ ขอโอกาสได้นั่นที่พวกเราไม่ทราบทุกวันนี้เนี่ยมีแต่โสดาโสดามันส่วนมาก มันไม่มี ที่ว่าผู้นั้นจะถึงจุดนั้นได้ง่ายๆพูดถึงว่าไม่มีผู้นั้นว่าจะถึงจุดนั้นได้ง่ายๆที่บอกว่าตัวเองเป็นพระโสดาบัน นี่คือออกมาบอกว่าข้าพเจ้าเป็นโสดาบันแล้วเนี่ยบรรลุธรรมแล้ว เข้าสู่โสดาบันแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว เหมือนที่พ่อเคยพูดให้ลูกหลานฟัง มันไม่มีผู้ที่จะเข้าสู่โสดาบันจริงที่พ่อพูดนั่น มันมีแต่โสดาโสดาเอา ให้คะแนนกันก็ปั๊บเข้าไปตรงนั้นมันก็เลย เขาเรียกว่า เป็นผู้ที่ขาดสติ เป็นผู้ที่ลวงโลก มันคิดว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐทำนองนี้ มันไม่มีที่ว่าผู้ที่จะเห็นจุดนั้น และเข้าสู่จุดนั้นได้ง่ายๆคือมันไม่มีเหมือนสมัยพุทธกาลที่ว่ามีผู้ที่ ให้คะแนนเหมือนพุทธเจ้า หากแม้นผู้นั้นในสมัยปัจจุบันบรรลุเข้าจุดนั้น มันก็ไม่มีคนให้คะแนน เพราะตัวเองจะรู้ตัวเองว่าตอนนี้ละได้แค่ไหน ไม่มีคำว่าโสดันโสดาออกมาเพ่นพ่านนะลูกนะ ไม่มีคำว่าอนาคา หรือว่าอรหันต์เข้ามาเพ่นพ่าน เพราะตัวนั้น มันไม่มีสมมติที่จะพูดแห่งโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ นั่นเพราะว่า <coughs> การเทศหรือการบัญญัติของพระพุทธเจ้าเป็นเพียงสมมุตินะ เขาจะรู้ว่าละละได้ อย่างนั้นเมื่อเข้าสู่ภูมิธรรมนั้นจึงละกิเลสได้ปัจจุบันเลย เวลาตายปั๊บก็เข้าสู่นิพพานปั๊บเข้าสู่นิพพานปั๊บไม่ได้เหลื่อมล้ำต่ำสูง ก็จะรู้ตัวเองว่าภพชาติสิ้น ไม่มีการกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก นั่น และก็ไม่มีคำว่าให้คะแนนตัวเองว่าเป็นโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ ถ้ามีอยู่ตัวนั้นก็แสดงว่าหลงโลกหลงทางต่อไป เพราะโลกิยะพูดได้แต่ว่าโลกุตระเมื่อเข้าสู่ภูมิธรรมนั้นแล้วพูดไม่ได้นะลูกนะ มันไม่มีสมมุติที่จะพูด เพราะมันดับสมมุติแล้ว คำว่าโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ก็เพียงแต่ว่าละกิเลสได้จุดนี้จุดนั้นจุดนั้นค่อยละไปเรื่อยๆละไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง หรือที่ครูบาอาจารย์บอกว่าจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้นั่นแหละอ๋อมันก็เข้าสู่จุดเดียวแค่นั้นลูกนั้น คือจากโสดาบันคือเข้าไปจนถึงพระอรหันต์ ที่ครูบาอาจารย์บอกว่าจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ หรือพระอรหันต์บางประเภทยังเกิดอยู่ที่พ่อเคยพูดเรื่อยๆนั่นแหละนั่น ก็เรื่องนี้แหละ มันก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ คิดว่าตัวเองเป็นนั่นตัวเองเป็นนี่มันก็ไม่ไหว ไม่มีผู้ที่จะดูแล ปกป้องแล้วให้คะแนนเหมือนสมัยพุทธกาล พุทธเจ้ายังอยู่นี่โอ้ไม่เป็นไรลูกสบาย ทุกวันนี้ไปให้คะแนนกันก็เลยเป็นโสดัน เลยเป็นพระหันซ้ายหันขวาไป เป็นพระอรหันต์อรหันต์ แต่ว่าพระอรหันต์ตัวนั้นพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วก็ให้คะแนนกันเรียกว่าเป็นพระหัน นั่นที่เขาซัดป้อนนั่นแหละเอาเขาไม่เคยเทศกาลว่าเราเป็นพระอรหันต์ เรามีแต่เทศว่าตั้งแต่เป็นฆราวาสเราต้องการเป็นพระอรหันต์จึงมุมานะบากบั่นโสสุด โสเป็นโสใจเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์ แต่ภาวนาไปภาวนาไปพระอรหันต์ก็ไม่เป็นละ นิพพานก็ไม่ไปยุติโอ้ขี้เกียจเกิดไม่เกิดอีกดีกว่านั่น ลงจุดนั้นมันง่ายดี มันเคยอยาก เป็นพระอรหันต์ เคยอยากไปเมืองพระนิพพานเขานี้คงมีพระนิพพานนะว่าตามปฏิภาษามันบ้านแล้ว เขานี้คงมีพระอรหันต์นะทำนองนี้นะ ตามปฏิภาษาของ ผู้ที่เดินทางไม่ถูก แต่มีความปรารถนา นั่นก็อุบาสกอุบาสิกาที่จะมากราบพ่อนี่ มีความปรารถนาว่าจะมาหาหลวงปู่น้อยจันทวโร วัดป่าห้วยดิน มาไม่ถูก แต่รู้มีเจตนาอยู่เข้าป่าเข้าเขาไป บางทีมาไม่ถูกกลับบ้าน มันหมายก็หาวิธีการมาใหม่ก็เรียกว่าไม่มาไม่ถูกแต่มีเจตนาอยู่ ผู้ที่ ปรารถนามรรคผลนิพพานก็เช่นเดียวกัน เริ่มแรกก็ไม่ถูกแต่ว่าความพยายาม มันถึงพลิกถึงขิงของมันมันก็ต้องมาจนได้ มาวันนี้ไม่ถูกเอ้ามาวันใหม่ก็ต้องเดินต่อมาต้องมาต้องถามคนนั้นคนนี้แล้วหาวิธีการเข้ามาวัดจนได้ ผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังอรหัตผลหวังเมืองพระนิพพานก็เช่นเดียวกันเอาวันนี้ไม่ได้ได้แค่นี้ก็เอาได้แค่นี้ก็ภาคภูมิใจของตัวเอง วันพรุ่งนี้เอาใหม่ซัดกันใหม่นั่นว่าซัดกันใหม่เอากันใหม่ไงลูกนั่นคือไม่ได้แคร์กับใครเราปรารถนาสิ่งนั้นคือต้องไปให้ถึงแน่นอนไม่สงสัย เพราะด้วยความเคารพศรัทธานั่น เหมือนพุทธิมาวัดป่าของลิงก็เหมือนกัน มีความศรัทธามาวันแรกมาไม่ถึงถามคนต่อไปมาจนถึงจนได้หลายวันก็ตามขอให้ถึงวัดป่าของดิน นี่เราก็จะไปพระนิพพาน ไปตะเกียกตะกายขวัญขวาย คนสุดท้าย เมื่อไปรู้ไปเห็น ตอนนี้พระเจ้าบอกว่าถ้าอยากจะไปเมืองพระนิพพาน ให้ศึกษาหาความรู้ให้ดีว่าเมืองพระนิพพานเป็นแบบไหน มีความสุขเช่นไร เมื่อศึกษาหาความรู้ดีแล้วอยากจะไปก็ไปไม่อยากจะไปก็ไม่ต้องไปนั่น พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ อ๋อมันเป็นความจริงนะลูกนะ ก็แล้วแต่ลองศึกษาดูก่อน อยากไป ศึกษาดูแล้วอยากไปก็ค่อยไปไม่อยากไปก็ ไม่ต้องไปนี่ก็มันก็ศึกษาหาความรู้ดูวัดป่าห้วยดิน หลวงพ่อน้อยหลวงปู่น้อยญาณวโรวัดป่าห้วยดินเป็นอย่างนี้อย่างนี้อยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาแต่ต้องศึกษาดูก่อน ไม่ใช่ว่าทุเรศทุล่ามาเลย ทุเรศทุล่ามาเลยก็ไม่รู้เรื่อง ได้ยินเขาว่า วัดป่าห้วยดินก็มาก็เลยไม่รู้เรื่องว่า หลวงพ่อเป็นหลวงพ่อคือใคร และหลวงพ่อปฏิบัติธรรมแบบไหน ได้ยินแต่เขาว่า เหมือนที่ มีพระที่ว่าได้ยินเขาว่า หลวงพ่อน้อยเป็นจอมขมังเวทเป็นพระวิชา จับผีลุกปลุกผีนั่ง ท่านเคยได้ยินไหมว่างี้ อยู่แถวนั้นเคยได้ยินไหม ชื่อนี้แหละว่าหลวงพ่อน้อยหลวงปู่น้อยญาณบาโลวัดป่าห้วยดิน เป็นจอมขมังเวทเป็นพระวิชาจับผีลุกปลุกผีนั่ง เรียกผีมาว่า นั่นท่านก็เคยได้ยินไหมผมก็เคยได้ยิน ท่านเคยไปไหมไม่เคยไปผมก็ไม่เคยไปแต่ได้เคยได้ยินว่าอย่างนี้ อู้ถ้าเป็นพระอย่างนี้ไม่เข้าท่า ไม่ถูกทางแล้วปีนเกียร์แล้วไม่อยู่ในธรรมไม่อยู่ในธรรมในวินัยแล้ว ไม่สมควรที่จะไปกลับไปไหว้ท่านว่าเหมือนผมไม่ใช่ใช่ โดยที่ไม่ทราบเลย ว่าหลวงพ่อน้อยหลวงปู่น้อยเป็นยังไง มันก็เป็นอย่างนั้นลูกมนุษย์ เทวดาเป็นยังไงพอกันไหมพอกันนั่นนะ วิญญาณเป็นไงพอกันไหมก็พอกันนั่นนะ ได้ยินว่านั่น แต่ผลสุดท้ายพอมาถึงแล้วมารู้แล้ว ผู้มีบุญมาถึงแล้วเข้าใจอ๋อ หลวงพ่อน้อยเป็นอย่างนี้เทศอย่างนี้ เป็นจอมขมังเวทหรือไม่เป็นจอมขมังเวทก็รู้กันที่มาเจอมาถึงวัดแล้วนั่นเอาอย่างนี้รู้นั่น นี่จะไปพูดกันบอกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ยังไม่เห็นนะ มันเกิดขึ้นแบบไหนเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นแบบไหนเกิดแบบนี้ก็ยังมาไถ่ถามองค์ท่านได้อยู่ใช่ไหมนะองค์ท่านก็ยังบอกยังสอนได้อยู่นั่น ว่าเหตุมันเป็นอย่างนี้นั่น ตัวนี้มันเป็นอย่างนี้มาจากนี้ไปอย่างนี้ ก็ยังพอบอกพอสอนกันได้ อันนี้มันพูดยากนะลูก ก็ได้ยินว่าได้ยินได้ฟังว่าได้ยินได้ฟังว่า ตัวนี้จะทำให้คนหลงโลกหลงทาง ทำให้สัตว์โลก ทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณทั้งเทพบุตรเทพธิดานี่ เป็นผู้ที่ไม่ถึงธรรมไม่ถึงบุญ ไม่ถึงมหากุศล พวกนี้ถ้าจะพูดถึงตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าเป็นพวกมงคลตื่นข่าว เป็นผู้ที่ หาบุญหากุศลใส่ใจได้ยากมากที่สุดตื่นข่าวตื่นข่าวลือ ตื่นตลอดพวกนี้โดยที่ไม่เข้าใจเลยว่า สิ่งที่ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้สิ่งที่ได้ยินได้ฟังนั้น ความจริงเป็นแบบไหน ผู้ที่ไม่มีความเชื่อ อยากจะรู้อยากจะเห็นซะก่อนผู้นั้นเรียกว่าเป็นผู้ฉลาด ไปจนถึงที่ ศึกษาหาความรู้อยู่ที่นั่นสักพักเข้าใจแน่ใจแต่ใจตอนนี้สมเหตุสมผลนี่ลูกหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นแบบนี้ อย่างนั้นหลวงปู่จึงดันด้นออกบรรพชาก็เรื่องนี้แหละ เมืองพระนิพพานเป็นแบบไหนนะ ไหนว่าเป็นที่ดับของทุกข์ทั้งมวล ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่ทุกข์ไม่พลัดพรากไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายอีกเป็นแบบไหนนะมันก็อดที่จะแสวงหาไม่ได้ เราต้องรู้ต้องเห็นด้วยตัวของเราเอง เราไม่ได้เชื่อเลยแล้วก็ไม่ได้ค้านเลย เราก็จะเห็นว่าเมืองพระนิพพานเป็นแบบไหน พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่เมืองพระนิพพานอยู่แบบไหน การศึกษาความรู้ก็ไม่มีตำนานหรือมีตำราที่บอกอย่างละเอียดละออต้องศึกษาทางภาคปฏิบัติ ภาคปริยัติเป็นเพียงแนวทางบอกว่า เมืองนิพพานมีความสุขสุดยอดเรียกว่าปรมังสุขขัง ไม่แก่อีกไม่เจ็บอีกไม่ตายอีกไม่พลัดพรากอีก ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายอีกมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ สุขเป็นสุขที่เหนือสุขจึงเรียกว่าปรมังสุขขัง สุขแบบไหนนะนั่นปรมังสุขขังแบบไหนนะเราต้องรู้ให้ได้ต้องเห็นให้ได้ ศึกษาความรู้ดูก็มีแค่นั้นมันต้องไปถึงเมืองนั้นก่อน เข้าใจเรื่องเมืองพระนิพพาน จะไปหรือไม่ไปก็แล้วแต่เหมือนพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติตอนนี้เราไม่เข้าใจไง เราเข้าใจแต่ว่าเมืองพระนิพพานมีความสุข ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายแบบไหน นั่นไม่พลัดพรากแบบไหนนั่นสุขสุขแบบไหนสุขของเราที่บอกว่ามีความสุขทางโลกก็อย่างนี้แล้วสุขในเมืองพระนิพพานสุขแบบไหน นั่นมันก็ต้องไปถึงซะก่อนไปรู้ไปเห็นซะก่อน ถ้าอยากจะไป ก็ค่อยไปไม่อยากจะไปก็ไม่ต้องไป พูดถึงว่าเมื่ออยากอยู่ก็อยู่ ไม่อยากอยู่ก็กลับออกมานั่น มันก็มีลูกในหลักคำสอนนั่น ให้ศึกษาความรู้ให้ดีปฏิบัติให้มันถึงก็จะเข้าใจเอง จะเบื่อหน่ายไหม ถ้ามันไม่เบื่อหน่ายมันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดพอรู้ว่าเมืองพระนิพพานเป็นแบบนี้โอ้ไม่อยากไป ไม่มีลูกไม่มีเมีย ไม่มีผัว ไม่ได้เที่ยวเตะเฮฮา ไม่ไปดีกว่าคุณนั้นก็ไม่ไป ก็ชอบเวียนว่ายตายเกิดอ้าวชอบเวียนว่ายตายเกิดสร้างบุญให้มากๆก็สร้างบุญพระเจ้าก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่เข้าไปห้าม นี่ลูกนั่นมันเป็นอย่างนี้นะลูกนะ ไม่ใช่ว่าจะไปเชื่อเลยหรือจะค้านเลยหรือจะมีความ หลงงมงายกับสิ่งนั้น บอกว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มีความสุขก็แล้วแต่ความใจของสัตว์โลกพระพุทธเจ้าก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายก็สาธุด้วย แม้พระองค์ก็เวียนว่ายตายเกิดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาก่อน พระองค์ก็สาธุด้วย คือสาธุตอนนี้สาธุให้เขาได้ตั้งใจเพื่อปฏิบัติ รวบรวมมหาบุญมหากุศลของเขาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วถึงกาลเวลาเขาก็เข้าสู่พระนิพพาน พระพุทธเจ้าก็สาธุทำนองนี้แหละถึงจะไม่มีในบัญญัติมันก็เป็นอย่างนี้ เพราะรู้ที่ใจตรงนั้น ทีนี้เราก็ทำ ไม่อยากไปก็ชอบคิดถึงผัวคิดถึงแม่คิดถึงลูกคิดถึงที่อยู่อาศัย ก็พากันทำไป ตามที่กำลังปัญญาของผู้นั้นเอาแค่นี้ นี่ที่พูดเพื่อต้องการให้พวกเราเข้าใจเรื่องธรรมะ ขั้นเบื้องต้น ขั้นเบื้องต้นก็ต้องรู้ขั้นเบื้องสูง เพราะว่าการเรียนหนังสือมันต้องรู้อนุบาล รู้ประถมมัธยม และจนถึงบั้นปลายสุดถึงด็อกเตอร์นั่นว่าเรียนตัวนี้จะไปอย่างนี้เรียนตัวนี้ต้องไปอย่างนี้ก็เรียนตามจุดนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันลูกนั่นพุทธเจ้าสอนก็เป็นมหาวิทยาลัยสอน นี่เป็นขั้นทำเบื้องต้นสอนลูกสอนหลาน ต้องสอนอย่างนี้ต้องสอนถึงที่สุดของมันด้วย ยังไม่พอใจยังไม่พอไปก็อยู่ที่นี่ ก็อยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่อนุบาลอยู่ที่ประถมอยู่ที่มัธยมขึ้นไปเรื่อยๆเอา เพราะไม่พอใจที่จะเดิน ข้ามฟากไปเลยไปสู่เมืองพระนิพพานยังไม่ถึงไม่ไปหรอก แค่นี้ก่อนนะหลวงปู่หลวงตาอื่นนั่นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้าม เห็นได้ว่าสอนเบื้องต้นอนุบุพพิกถาห้า สอนเรื่องทานสอนเรื่องศีล สอนเรื่องอำนาจทานอำนาจศีลขึ้นสู่คติที่ดีคือสวรรค์ ขึ้นสู่สวรรค์โดยอำนาจบุญกุศลสอนโทษแห่งกามนั่นสอนอานิสงส์แห่งการออกจากกาม โน่นสอนเป็นลำดับขั้นไป ที่พ่อสอนแบบนี้ก็เพราะว่าผู้ที่ไม่ถึงก็มีใช่ไหมล่ะที่พระพุทธเจ้าสอนก็เพราะสัตว์โลกไม่ถึงแล้วเราจะไปมีสติกำลังปัญญาสอนเขาได้ยังไงพระพุทธเจ้าก็ยังไม่สอน พระพุทธเจ้ายังยกอนุบุพพิกถาห้าขึ้น สอนให้เขาเห็นว่าผลทานของเขาเลิศประเสริฐนั่น สอนให้เขา รู้ว่า ผลของการรักษาศีลเลิศประเสริฐ ได้ไปถึงสุคติ จะเป็นมนุษย์ก็ได้จะเป็นสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง ไปที่นั่น พอไปแล้ว ก็อยู่อย่างมีความสุขอยู่ในโลกสวรรค์อยู่ในสุคติอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆมันก็ไม่สมปรารถนา มันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นั่นพวกเธอต้องตายใช่ไหมมีอายุยืนยาวนานก็ต้องตาย อยากได้สิ่งนี้พวกเธอก็ไม่ได้สมปรารถนา ขึ้นไปสู่ดาวดึงส์ขึ้นไปสู่ยามานี่มาแล้วว่ากันไป จนถึงปรนิม ก็ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขแบบไหนเอ้า มีผู้ที่มีบารมีกว่าเดินมาก็ต้องลุกต้อนรับขับสู่เขาทั้งที่ไม่อยากลุก ก็แสดงว่ามันไม่สมปรารถนาอีก ที่สมปรารถนามีไหมนอมีไหมนานั่นก็หาที่นั่น พระพุทธเจ้าตรัสว่าที่ ดีเลิศประเสริฐไม่ได้มอบให้ใครมีก็เมืองพระนิพพาน แต่พวกเธอต้องเห็นโทษของกามในความทะเยอทะยานอยาก คือไม่ ให้ทะเยอทะยานอยาก ในกามมคุณนะให้ตัดทิ้งทั้งหมด ถ้าเคยเชื่อพระพุทธเจ้าก็เพียรพยายามตัดกามคุณห้าทิ้งให้หมด ผู้นั้นก็สามารถเข้าสู่สถานที่ที่สูงสุดที่เรียกว่าอานิสงส์ออกจากกามได้แล้วเข้าสู่เมืองพระนิพพาน โน่นลูกสอนอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไปสอนปีนเกลียวไปทางด้านโน่นด้านนี้ไม่ลูก สอนตามระเบียบระบอบหรือตามแบบตามแผนที่พระเจ้าทรงสอน จึงเรียกว่าอนุบุปพิคถาห้า สอนตามระดับขั้นเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเพราะบารมีของการสร้างของมนุษย์ของสัตว์โลกเนี่ย มันจะเหลื่อมล้ำต่ำสูงแตก กันมากไม่เสมอกัน อีกคนต่ำอีกคนกลางอีกคนสูง เขาเดินไปตามสติกำลังปัญญาเขาเมื่อถึงแล้วเขาจะเข้าใจเองว่าเขาถึงจุดนั้นแล้วที่เขาปรารถนามานานเหมือนพระนางวิสาขา สร้าง วัดวาอารามถวายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก พระนางก็ เหมือนกับเป็นบ้า คณะสงฆ์บอกว่าพระนางวิสาขาเป็นบ้าหรือพระเจ้าค่ะ ทำไมจึงอุทานตลอดอุทานตลอดเดินรอบ วัด อยู่ตลอดตลอด อันนี้ก็แสดงว่าพระนางวิสาขาบ้าที่พระเจ้าค่ะอย่าเลยอย่าเลยคณะสงฆ์นั้น พระนางวิสาขาปรารถนาไว้นานอักโข นานนับชาติ นับอสงไขยไม่ได้เลย ปรารถนาสิ่งนี้ เมื่อเธอได้สมปรารถนา การตั้งปณิธานตั้งแต่เดิมจึงไหลรวมกันกิริยาท่าทางของนางจึงเป็นอย่างนั้น นั่นลูกนะเห็นไหมไม่เข้าใจไม่เข้าใจก็บอกว่านางเป็นบ้า แต่ที่จริงแล้วคำอุทานนั้นมาแล้วตั้งแต่หลายกับหลายกันและอสงไขยที่ผ่านมา หลายพุทธันดรที่ผ่านมาจึงรวมกันในปัจจุบันในพุทธันดรนี้ของสมณโคดมพุทธเจ้านั่นลูกนั้นลงอย่างนี้นี่ผู้ได้ลูกหลานฟังถึงอนุบุพพิคาถาห้าในการสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าพูดถึงเลยไปนั้นก็ต้องผู้มีสติกำลังปัญญา เพียรพยายามเพื่อจะละ กิเลสพวกนี้เข้าสู่เมืองพระนิพพานนั่นคือขั้นสูงสุดบั้นปลายท้าย นี่พูดเพื่อ ให้ลูกหลานทุกคนมีสติกำลังปัญญาตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด มันต้องมีปัญญานะลูกนะถ้ามีปัญญาก็อยู่อย่างนี้ ไปที่ไหนก็เท่าเก่า ไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองฉลาดลักแหลม เรียนก็ป.1 หรืออนุบาลอ้าวก็แค่นั้นไม่ขึ้นสักทีอะ อยู่แค่นี้มันก็ต้องฟัง ฟังจากต่ำไปหาสูงฟังไปเรื่อยๆไม่เข้าใจก็กลับมาหาต่ำ ฟังตัวต่ำขึ้นไปหาสูงกลับกันไปกลับกันมา เป็นอนุโลมและปฏิโลม ฟังไปฟังมาลูกหลานก็จะฉลาดดีแค่นี้ลูกนะขออนุโมทนาด้วยสาธุ